สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัสมาวตี อิสอีด รหัส หกแปดสี่สามสี่หนึ่งศูนย์สองสี่ ค่ะ
และดิฉันนางสาว Farisa Chedosae รหัส หกแปดสี่สามสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ
ค่ะสำหรับที่วันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาทุกคนนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหนังสือที่พวกเราค้นคว้ามานะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม เล่มด้วยกันนะคะทุกคน
และหนังสือที่เราจะมาพูดถึงนะคะก็จะเป็นหนังสือหนึ่งร้อยเอกสารสำคัญสัมผัสสาระประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์ไทยฉบับสังเขปนะคะ ซึ่งหนังสือหนึ่งร้อยเอกสารสำคัญสัมผัสสาระประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด หนึ่งพัน เล่มนะคะ แต่ว่าเราหยิบยกกันมาเพียงแค่สองเล่มนะคะ ก็จะเป็นหนังสือลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็
ยี่สิบสอง ค่ะทุก
และในบทแรกนะคะ เราจะพาทุกคนไปสำรวจวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ นั่นก็คือกลอนเพลงยาวนิราศพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งถือเป็นบันทึกส่วนพระองค์ที่กล่าวถึงเหตุการณ์สงครามระหว่างไทยกับพม่าที่ท่าดินแดงในปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า เอกสารชิ้นนี้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ในฐานะหลักฐานชั้นต้นที่ช่วยให้เราเข้าใจสงครามไทยรบพม่าในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับเอกสารฝ่ายพม่า ก็ยิ่งช่วยให้เห็นภาพของสงครามในครั้งนั้นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น สิ่งที่น่าสนใจนะคะ แม้พม่าจะเตรียมความพร้อมด้านเสบียงและกำลังรบ แต่ไม่สามารถตั้งทัพใกล้พระนครกรุงเทพได้ เพราะฝ่ายไทยได้เรียนรู้จากสงครามเสียกรุงในอดีต จึงยกทัพไปสกัดข้าศึกที่หัวเมือง ไม่ปล่อยให้พม่าเข้ามาตั้งมั่นใกล้เมืองหลวงใหม่ที่เราเพิ่งสร้างเสร็จ และหลังศึกท่าดินแดง พม่าก็ไม่สามารถยกทัพเข้ามาทางด้านตะวันตกได้อีกเลย สำหรับนักประวัติศาสตร์เนี่ย กลอนเพลงยาวนิราศจึงเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญ ไม่เพียงสะท้อนมุมมองฝ่ายไทย แต่เมื่อใช้ร่วมกับเอกสารพม่า ก็ทำให้ภาพของสงครามครั้งนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ และในบทที่สองนะคะ เราจะมาพูดถึงเดรุโนวาท หนังสือพิมพ์ฉบับแรกของคนไทย ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในฐานะที่ไม่ใช่แค่สื่อสิ่งพิมพ์แรก แต่ยังเป็นสื่อที่สื่อถึงนัยยะทางการเมืองอีกด้วย ผู้ที่จัดทำก็คือ พระองค์เจ้าเกษมสันต์โสภาส ขณะมีพระชนมายุเพียง สิบเก้า พรรษา โดยมีพื้นฐานมาจากสองปัจจัยสำคัญ นั่นก็คือปัญหาทางการเมืองต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และกระแสการรับวัฒนธรรมตะวันตกของคนชั้นนำสยาม แม้เนื้อหาจะเน้นไปทางการเมือง แต่เดรุโนวาทก็เป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจโลกทัศน์ของคนชั้นนำในยุคนั้น รวมถึงประวัติศาสตร์สังคมของกรุงเทพมหานคร ที่สำคัญหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ยังเผยให้เห็นประเด็นใหม่ๆ เช่น ความขัดแย้งทางการเมืองในยุคนั้น ไม่ได้เป็นเรื่องของคนหัวเก่ากับคนหัวใหม่ แต่เป็นความขัดแย้งระหว่างกลุ่มผลประโยชน์ สามฝ่าย ได้แก่ วังหลวง กรมพระราชวังบวรสถานมงคล และตระกูลขุนนาง และสุดท้ายเดรุโนวาทยังสะท้อนภาพสังคมในยุคนั้นว่าบ้านเมืองมีความสับสนวุ่นวาย มีโจรผู้ร้ายชุกชุม ซึ่งต่างจากภาพจำที่เราคิดว่าเป็นยุคที่บ้านเมืองสงบสุข และในบทสุดท้ายเราจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจกับสาเหตุของการออกพระราชบัญญัติสถานบริการ พศสองพันห้าร้อยเก้า หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง โลกเปลี่ยนผ่านจากยุคแห่งความรุนแรงสู่ยุคความบันเทิง ผู้คนโหยหาความสุขและการผ่อนคลาย รัฐบาลไทยเองก็ได้ยกเลิกคำสั่งงดความบันเทิงในช่วงสงคราม ส่งผลให้บาร์ ไนท์คลับ และสถานรื่นรมย์ต่างๆ เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว ช่วงเวลานั้นประเทศไทยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกาอย่างมาก เพราะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการทหาร เศรษฐกิจ และวิชาการ คนไทยมองว่าสหรัฐคือมิตรแท้ และรัฐบาลก็ตอบแทนด้วยการเปิดโอกาสให้นายทุนอเมริกันเข้ามาลงทุน โดยเฉพาะในธุรกิจบันเทิง แต่ในขณะที่สถานบริการเฟื่องฟูกลับเริ่มปรากฏปัญหาทางสังคมที่ควบคุมไม่ได้ ทั้งอบายมุข ยาเสพติด และอาชญากรรม รัฐบาลจึงออกพระราชบัญญัติสถานบริการ พศสองพันห้าร้อยเก้า เพื่อควบคุมกิจการเหล่านี้ให้เป็นระบบ กฎหมายฉบับนี้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญของการจัดระเบียบสังคมในยุคเปลี่ยนผ่าน โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพ ที่ความบันเทิงและการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมกำลังเติบโตไปพร้อมกัน นี่คือจุดเริ่มต้นของการพยายามควบคุมแสงสีให้สมดุลกับความสงบของสังคมไทยค่ะ
แล้วในบทนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมารู้จักเกี่ยวกับหมอบรัดลีและบทบาทสำคัญกับบางกอกเรคอร์เดอร์ หนังสือพิมพ์ฉบับแรกของไทย แม้หมอบรัดลีจะเป็นชาวต่างชาติ แต่เขาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอด แม้เขาจะเคยตีพิมพ์เนื้อหาที่ขัดแย้งกับราชสำนัก หรือแม้แต่กระทบส่วนพระองค์ แต่พระองค์ก็ยังทรงให้อภัยเคารพในเสรีความคิด แล้วในวันขึ้นปีใหม่นะคะ พระองค์ยังพระราชทานคำอวยพรแก่ประชาชนผ่านหนังสือพิมพ์ โดยมีลายพระหัตถ์ที่ชัดเจน เป็นภาพสะท้อนความทันสมัยและเปิดกว้างของกษัตริย์ไทยในยุคนั้น แต่ชีวิตของหมอปรัดลีในวงการสื่อกลับไม่ราบรื่น เขาต้องเผชิญคดีหมิ่นประมาท หลังจากตีข่าวเกี่ยวกับกงสุลฝรั่งที่เคยมีปัญหากับข้าราชการไทย ถึงแม้จะเป็นคดีระหว่างประเทศ และสุดท้ายเขาเป็นฝ่ายแพ้จะต้องเสียค่าปรับ แม้ในวันที่เขาลำบาก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้ายังทรงพระราชทานเงินช่วยเหลือ แต่ท้ายที่สุดบางกอกเรคอร์เดอร์ต้องปิดตัวลงด้วยปัญหาทางการเงิน และการไม่ได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐ แม้เขาจะตั้งใจจริง แต่ก็ต้องยุติบทบาทฐานะบรรณาธิการลง พร้อมกับความรู้สึกเสียดาย แต่หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ไม่ได้เป็นเพียงหนังสือพิมพ์ฉบับแรกของไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นหลักฐานชั้นต้นที่สะท้อนถึงยุคสมัยการเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพสู่โลกสมัยใหม่ และบทบาทเสรีภาพสื่อในประวัติศาสตร์ไทย ค่ะแล้วเราจะมาพูดถึงเอกสารสองฉบับสำคัญในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคือ พระราชบัญญัติพระสงฆ์และประกาศว่าด้วยการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และทั้งสองฉบับนี้นะคะ สะท้อนถึงพระราโชบายที่ผสมผสานทั้งการควบคุม และการส่งเสริมพระศาสนาฝ่ายควบคุม มีทั้งการให้เจ้าอาวาสและเจ้าคณะตรวจสอบพระภิกษุ และให้ฆราวาสสอดส่อง และห้ามปรามพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ และในขณะเดียวกันพระองค์ทรงส่งเสริมพระศาสนาโดยเปิดทางให้พระภิกษุช่วยเหลือฆราวาสได้ ในกรอบที่ไม่ขัดกับพระวินัย และส่งเสริมให้ปฏิบัติตามประเพณีนิยม แต่ที่น่าสนใจคือการที่ต้องออกประกาศซ้ำๆแสดงให้เห็นว่าการควบคุมและชำระพระศาสนาในไทยเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก ทั้งนี้เอกสารทั้งสองฉบับไม่ได้เป็นแค่ข้อบังคับในยุคนั้น แต่เป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยให้เราได้เข้าใจการพัฒนาของพระพุทธศาสนาในสังคมไทยอีกด้วยค่ะ ค่ะแล้วในบทนี้นะคะ เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับประกาศสำคัญสองฉบับ ที่แสดงถึงพระราโชบายในการควบคุมและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เอกสารฉบับแรกคือ พระราชบัญญัติพระสงฆ์สามเณรและศิษย์วัด ออกในปีมะเม เอกศก เน้นถึงการควบคุมวินัยของพระภิกษุสามเณรและฆราวาส มีทั้งการให้เจ้าอาวาสและคณะเจ้าที่ดูแลกันเอง และเปิดโอกาสให้คฤหัสถ์ร่วมสอดส่องพฤติกรรม เช่น การห้ามบวชสามเณรโค้ง และห้ามพระที่เสียสติอยู่ที่วัด เอกสารอีกฉบับหนึ่งว่าด้วยการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มุ่งส่งเสริมให้ปฏิบัติตามประเพณีอย่างเหมาะสม อนุญาตให้ช่วยเหลือฆราวาสได้ ตราบใดที่ยังไม่ขัดกับพระวินัย และทั้งสองฉบับนี้นะคะ จึงสะท้อนให้เห็นพระราชประสงค์ในการจัดระเบียบพระศาสนาให้มั่นคง ทางด้านการควบคุมพฤติกรรม และการส่งเสริมบทบาทพระสงฆ์ในสังคม แต่การออกประกาศลักษณะเดียวกันซ้ำหลายครั้ง ก็แสดงให้เห็นว่าการชำระและปฏิรูปพระศาสนาในไทยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวค่ะ ในบทนี้นะคะเราจะมาพูดถึงสนธิสัญญาเบอร์นีและเบลริงกับการพัฒนาของสยาม หลายๆคนอาจจะคิดว่าประเทศไทยเริ่มปฏิรูปให้ทันสมัยในรัชกาลที่ห้า แต่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นนั้นย้อนไปไกลกว่านั้น ตั้งแต่รัชกาลที่สาม เราก็เริ่มเปิดรับแนวคิดแบบตะวันตก โดยเฉพาะผ่านสนธิสัญญากับชาติตะวันตก ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และการทูตอย่างสำคัญสนธิสัญญาฉบับแรกที่มีลักษณะแบบตะวันตกจริงๆ คือสนธิสัญญาเบอร์นีปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า กับอังกฤษ แม้ไม่ใช่ฉบับแรกสุดในประวัติศาสตร์ แต่เป็นฉบับแรกที่มีผลผูกพันชัดเจนตามธรรมเนียมสากล เป็นครั้งแรกที่สยามต้องปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างจริงจัง และนี่เองทำให้เห็นถึงความพยายามของอังกฤษในการแทรกแซงเศรษฐกิจสยาม อังกฤษต้องการให้เลิกผูกขาดการค้าโดยพระคลังสินค้า และเปิดตลาดเสรีมากขึ้น เพราะหลังจากอังกฤษชนะสงครามกับพม่า ก็ต้องการขยายอิทธิพลในภูมิภาคนี้ อย่างไรก็ตาม อังกฤษยังไม่พอใจกับสนธิสัญญาเบอร์นีจึงพยายามขอแก้ไขหลายครั้ง จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่สี่ อังกฤษได้ส่งเซอร์จอห์นเบลริงมาเจรจา และได้ขอสรุปเป็นสนธิสัญญาเบลริงในปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สนธิสัญญาเบลริงถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ เพราะนำไปสู่การเปิดเสรีทางเศรษฐกิจ ยกเลิกการผูกขาดสินค้าโดยรัฐ เปิดการค้าต่างชาติอย่างกว้างขวาง และยังส่งผลถึงโครงสร้างสังคมในเวลาต่อมาอีกด้วยค่ะ เมื่อเราศึกษาทั้งสองสนธิสัญญาควบคู่กัน จะเห็นว่าสนธิสัญญาเบอร์นีคือจุดเริ่มต้นของการเจรจาแบบตะวันตก แต่สนธิสัญญาเบลริงคือ สิ่งที่ทำให้เห็นโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างลึกซึ้ง แม้จะเป็นผลเจรจาที่กดดันจากภายนอก แต่ก็สะท้อนถึงความพร้อมจากภายใน ผ่านนโยบายของรัชกาลที่ สาม และรัชกาลที่ สี่ ที่เริ่มมองเห็นถึงความจำเป็นของการปรับตัว ท้ายที่สุดสนธิสัญญาทั้งสองฉบับนี้จึงเป็นรากฐานสำคัญที่ปูทางไปสู่การปฏิรูปในรัชกาลที่ ห้า อย่างแท้จริงค่ะ ค่ะและบทนี้นะคะเราจะมาพูดถึงจดหมายเหตุเจมส์โล ซึ่งเป็นรากฐานชั้นต้นจากชาวต่างชาติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการศึกษาประวัติศาสตร์หัวเมืองปักใต้ของไทย จดหมายเหตุฉบับนี้จัดทำโดยร้อยโทเจมส์โล เจ้าหน้าที่ของบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ เขาได้บันทึกการเดินทางจากปีนังไปยังนครศรีธรรมราชในปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับสมัยรัชกาลที่สามแม้เจมส์โลจะมีมุมมองเชิงลบต่อสยาม แต่เอกสารของเขากลับทำให้รู้ข้อมูลเชิงลึกที่หาไม่ได้จากเอกสารไทย เช่น สภาพบ้านเมือง การปกครอง การคมนาคม และวิถีของชาวบ้าน ซึ่งมันถูกมองว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวเกิน กว่าจะมีใครที่จะจดบันทึกไว้ในสมัยนั้น จดหมายเหตุนี้ยังช่วยให้เขาเข้าใจบทบาทเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในการติดต่อกับชาวต่างชาติ และยังสะท้อนความเคลื่อนไหวของอังกฤษที่พยายามสร้างความสัมพันธ์กับเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งมีสถานะเป็นศูนย์กลางปกครองหัวเมืองปักใต้ รวมถึงหัวเมืองมลายู กล่าวได้ว่าเอกสารนี้คือหน้าต่างสำคัญที่เปิดประตูสู่ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และยังช่วยเติมเต็มช่องว่างที่เอกสารไทยเองอาจจะมองข้าม
บทที่หนึ่ง เบื้องแรกประวัติศาสตร์ไทยไต บทนี้จะนำเสนอเรื่องการสร้างบ้านแปลงเมืองของหมู่บ้านคนไทยไต เรื่องกลุ่มคนในน่านเจ้า และกลุ่มคนในแผ่นดินใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในคริสตศตวรรษที่ เก้าถึงสิบ แบ่งแยกหัวข้อคือ หมู่บ้านและเมืองของคนไทยไต น่านเจ้า แผ่นดินใหญ่ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในคริสตศตวรรษที่ เก้าถึงสิบ ในบทที่สอง คนไทยไต และอาณาจักรโบราณ เราจะพาทุกคนไปย้อนรอยอดีตโลกของคนไทยไต เริ่มกันที่ทวารวดี จุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมพุทธศาสนาในแผ่นดินนี้ พุทธศาสนาไม่ได้เพิ่งมาถึง แต่ยังรากลึกมานานแล้ว โดยเฉพาะในกลุ่มชาวมอญที่ฝากร่องรอยไว้ผ่านจารึก และซากโบราณสถานหลากหลายแห่ง ถึงแม้ข้อมูลยังไม่แน่ชัดนัก แต่มีแนวโน้มว่าคนไทยไตได้อพยพเข้ามาในช่วงนี้เช่นกัน ต่อมาคือเมืองพระนครหรือจักรวรรดิขอมที่รุ่งเรืองถึงขีดสุดในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ เก้า โดยมีกรุงยโสธรปุระเป็นศูนย์กลาง มีหลักฐานจากซากโบราณสถานที่แสดงให้เห็นถึงอำนาจการเชื่อมโยงกับเมืองพิมาย และร่องรอยของคนไทยไตที่เข้ามามีบทบาทในอาณาจักรนี้ด้วย จากนั้นเราขยับขึ้นเหนือไปที่นครโยนกริมแม่น้ำโขงตอนบน มีตำนานกล่าวถึงหัวหน้ากลุ่มคนไทยไตที่นำผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐาน สร้างเมือง และฟื้นฟูพุทธศาสนา จนกลายเป็นยุครุ่งเรืองทางวัฒนธรรม สุดท้ายเมื่อถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม หรือราวคริสตศตวรรษที่ สิบสอง คนไทยไตเริ่มตั้งรัฐของตนเองมากขึ้น แม้การปกครองแบบรวมศูนย์ยังไม่มั่นคง แต่ก็ถือเป็นช่วงเริ่มต้นของโลกใหม่สำหรับคนไทยไตในแผ่นดินนี้ บทที่ สาม ศตวรรษของคนไทยไต อาณาจักรล้านนา อาณาจักรล้านนา จุดศูนย์กลางสำคัญของโลกไทยไตในดินแดนภาคเหนือ เมืองต่างๆ อย่างเชียงแสงและเชียงรุ้ง ไม่เพียงแต่มีความใกล้ชิดทางสายเลือดเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรม และภาษาที่เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น ล้านนาไม่ใช่แค่เมืองเหนือที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน แต่เป็นรัฐไทยไตที่ยิ่งใหญ่มีภาษาของตนเอง ศิลปะ ความเชื่อ และอำนาจการปกครองที่มั่นคง ขยับลงมาในภาคกลางและภาคใต้ เราจะเห็นการลงหลักปักฐานของชาวไทยไตในพื้นที่เดิมของทวารวดีและลพบุรี ภายในคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ชาวไทยไตเหล่านี้ได้พังงาดขึ้นเป็นผู้มีอำนาจ สร้างอัตลักษณ์ใหม่ในนามชาวสยาม บทที่ สี่ อยุธยาและเพื่อนบ้าน ในบทนี้นะคะ เราจะพาคุณย้อนกลับสู่ยุคแห่งอำนาจ ความรุ่งเรือง และสงครามยุคของอยุธยาและเพื่อนบ้าน ในช่วงที่จักรวรรดิพระนครเริ่มอ่อนแรงลง สุโขทัยก็เริ่มพังงาดขึ้นโดยการยึดดินแดนต่างๆ ไปจากเขมร ทูตจีนที่เดินทางมาในเวลานั้น ยังบันทึกไว้ว่าในสงครามกับสยามประชาชนถูกระดมกำลังทั้งหมด หมู่บ้านมากมายถูกเผาทำลาย แต่เมื่อถึงเวลาของอยุธยา รัฐแห่งนี้กลับยิ่งใหญ่เหนือใคร อยุธยาไม่ได้เป็นแค่เมือง แต่เป็นมหาอำนาจที่ควบคุมทั้งเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานานกว่า สี่ร้อย ปี ขณะเดียวกัน ล้านนาก็รุ่งโรจน์ไม่แพ้กัน แม้จะมีความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านและศึกภายใน แต่ก็เคยเอาชนะกองทัพอยุธยาได้ และเมื่อถึงยุคของพญากนา ล้านนาได้ยกระดับพุทธศาสนา
โดยนำแนวคิดจากนิกายลังกาวงศ์ สร้างวัดใหม่ และผลักดันให้วัฒนธรรมท้องถิ่นเข้มแข็งขึ้น
บทที่ ห้า บทเรียนจากอยุธยา ราชอาณาจักรอยุธยาคือมหาอำนาจที่ยืนหยัดด้วยพลังทางการทูตและทหาร รับมือพม่าผู้เป็นศัตรู และถักทอสายสัมพันธ์กับตะวันตกผู้มาพร้อมกับการค้าและศาสนา แม้แข็งแกร่งราวต้นไม้ใหญ่ ยังรากลึกในผืนดินภูมิรัฐศาสตร์ แต่กิ่งก้านกลับแตกร้าวจากความขัดแย้งภายใน และสุดท้ายล้มลงในปี สองพันสามร้อยสิบ บทเรียนนี้เตือนเราว่าอำนาจภายนอกจะไม่สั่นคลอนเราได้นั้น ก็ต่อเมื่อภายในเราจะไว้ซึ่งสมดุลและความสามัคคี บทที่ หก การฟื้นคืนของรัฐไทย จากซากกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าตากสินมหาราชจุดประกายความหวัง ฟื้นฟูแผ่นดินไทยด้วยพลังทหาร และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจะสานต่อ สร้างกรุงรัตนโกสินทร์ให้มั่นคง ศิลปะ ศาสนา และกฎหมายถูกชุบชีวิตอีกครั้ง แต่แม้ความสงบในรัชกาลที่สองจะเบ่งบาน วิกฤตแห่งการเปลี่ยนแปลงยังคงรออยู่ข้างหน้า จนรัชกาลที่สามต้องเดินบนเส้นทางบางๆ ระหว่างการอนุรักษ์และการปฏิรูปเพื่อรักษาเอกราช และจิตวิญญาณความเป็นไทยไว้ให้คงอยู่ตลอดไป บทที่ เจ็ด เส้นทางสู่สยามสมัยใหม่ ในยุคของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สยามต้องเผชิญกับแรงกดดันจากโลกตะวันตก พระองค์จึงเลือกปฏิรูปอย่างระมัดระวัง เปิดประเทศพัฒนาโครงสร้างของรัฐ แต่ยังคงรักษารากเหง้าของไทย แต่ความขัดแย้งกับพวกหัวโบราณไม่ได้จบลงด้วยการล้มล้าง แต่หลอมรวมเป็นพลังการเปลี่ยนแปลง แต่ปูทางให้รัชกาลที่ห้าก้าวสู่การปฏิรูปครั้งใหญ่ จนสยามในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ยืนอยู่กึ่งกลางระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ พร้อมวางรากฐานสำหรับรัฐสมัยใหม่และระบบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ บทที่ แปด ชาตินิยมและการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตย ต้นทศวรรษที่ ยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวปลุกพลังชาตินิยม ก่อรูปความเป็นชาติไทยผ่านการศึกษา วัฒนธรรม และการปฏิรูป จนสยามเริ่มก้าวสู่ความเป็นรัฐชาติสมัยใหม่ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าชีวิตองค์สุดท้าย ทรงยอมถอยจากอำนาจเบ็ดเสร็จเปิดทางให้ประชาธิปไตยยังราก เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไทยไปตลอดกาล บทที่ แปด ชาตินิยมและการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตย ต้นทศวรรษที่ ยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวปลุกพลังชาตินิยม ก่อรูปความเป็นชาติไทยผ่านการศึกษา วัฒนธรรม และการปฏิรูป จนสยามเริ่มก้าวสู่ความเป็นรัฐชาติสมัยใหม่ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าชีวิตองค์สุดท้าย ทรงยอมถอยจากอำนาจเบ็ดเสร็จเปิดทางให้ประชาธิปไตยยังราก เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไทยไปตลอดกาล และประโยชน์ที่ได้รับจากหนังสือสามเล่มนี้ ด้านวิชาการที่เกี่ยวเนื่องกับรายวิชาประวัติศาสตร์ไทยก่อนสมัยใหม่ ช่วยฝึกฝนการอ่านและวิเคราะห์เอกสารประวัติศาสตร์ ในฐานะหลักฐานทางวิชาการ ไม่ใช่เพียงแค่การท่องจำเนื้อหา ด้านวิชาชีพการทำงานประวัติศาสตร์เพื่อการสื่อสารสังคม เป็นแหล่งข้อมูลที่มีคุณค่าสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพนักประวัติศาสตร์ พิธีกรสารคดี พิพิธภัณฑ์ หรือผู้ที่ผลิตสื่อเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ต่อบุคลากรทั่วไป หรือผู้ที่สนใจจะหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยก่อนสมัยใหม่ ส่งเสริมความเข้าใจในพัฒนาการของรัฐ สังคม และวัฒนธรรมไทยอย่างมีมิติ และรู้เท่าทันกระบวนการการสร้างประวัติศาสตร์ แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแนะนำหนังสือทั้งสามเล่มของพวกเราในหมวดของประวัติศาสตร์สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ